พระราม 9เนี่ยเรายัง maintain outperform นะคะแล้วเราก็ปรับ target เนี่ยขึ้นเป็น 28.5 นะคะจากเดิมที่ 23.1 นะคะ
อืม
ก็เป็นการหลักๆเนี่ยเป็นการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะหลังจากที่งบ quarter 3เนี่ยมันออกมาดีกว่าที่เราคาดเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็สำหรับข้อสังเกตในงบ quarter 3เนี่ยที่เราpositive มากขึ้นกับพระราม 9เนี่ยก็คือ 1 เราเห็นรายได้ foreign เนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดด นะใน quarter 3นะคะ
อืม
ก็คือ จากเดิมเนี่ย3ไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก160นะต่อไตรมาส quarter นี้เนี่ยขึ้นมาเป็น216นะล้านบาทนะก็โตแบบ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งเรามองว่าตรงจุดนี้มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นนะของการเข้ามาของ
โอเค
คนไข้ต่างชาติที่มันเหมือนกับมันเป็นอีกเฟสหนึ่งอะของเขานะคะ
อืม
ซึ่งตัวพระราม 9เองเนี่ยเขาบอกว่าในไตรมาส 3เนี่ยเห็นคนไข้ลาวเพิ่มขึ้นคนไข้ลาวมาทำเลสิกนะคะเห็นคนไข้ตะวันออกกลางเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะมันก็คิดว่ามันก็เป็นการ ตอบโจทย์เราเนะว่าเอ้ยตกลงมันจะดีอยู่ไหมมันจะขึ้นขนาดไหนเนี่ยเอ้ย quarter 3เนี่ยโชว์ตัวเลขอันนี้ให้เราเห็นซึ่งเราคิดว่า มันดูโอเคนะ
อืม
ส่วนอันที่2ก็คือว่านอกจาก foreign แล้วเนี่ยคนไทยรายได้คนไทยเขาก็ดีนะ ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ย
อืม
ใน figure 3นะ เราจะเห็นว่าโมเมนตัมของรายได้คนไทยเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น
อืม
นะซึ่งมันก็มาจากการทำตลาดนะการสร้างการรับรู้แบรนด์ให้คนรู้จักว่าเอ้ยมีโรงพยาบาลพระราม 9อยู่ที่นี่เนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับ มันมีโมเมนตัมที่ส่งกันมานะคะแล้วก็ไอ้ตึก A เนี่ยที่แต่ก่อนนี้มัน renovate แล้วก็จะมีเสียงดังมีฝุ่นอะไรเนี่ยตอนนี้มันเสร็จแล้วนะภาพดูค่อนข้างสวยงามเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าตรงนี้มันก็จะช่วย support ในแง่ของ รายได้คนไทยอีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่าตึก A เนี่ยมันเป็นตึกที่รักษาเกี่ยวกับโรคซับซ้อนนะถ้าเทียบกับตึก B เนี่ยจะเป็นลักษณะ OPD นะแต่ A เนี่ยจะเป็นลักษณะคนแบบอาการหนักๆหน่อยนะมาที่ตึก
อืม
A พอมันสร้างเสร็จล็อบบี้สวยงามเนี่ยพี่มองว่ามันก็สะดวกสบายมากขึ้นนะมันก็คิดว่าโมเมนตัมตรงนี้ยังน่าจะไปได้ต่อสำหรับคนไทยนะคะ
อืม
ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ margin นะคะที่มันน่าจะขยายตัวได้ดีซึ่ง margin ของ พระราม 9เนี่ยมันจะมาจาก2ส่วนก็คือ scale หรือว่าการประหยัดต่อขนาด และอันที่2ก็คือเรื่องของintensity หรือความ ยากของโรคซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งในกราฟใน paper เราเนี่ยเราโชว์ให้ดูว่า รายได้ที่มันแบบขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยจากประมาณสักต่ำกว่า900ขึ้นมาอยู่แถว900ถึง 1,000 เนี่ยmargin มันขยายได้ถึงแบบ 400-500 basis point นะคะก็คือจากแถว
โอ้โฮ
29 ถึง 32% เนี่ยมาที่
วิ่งเลย
32 ถึง 35% นะคะ
อืมๆ
ก็มันก็เป็นการโชว์พูด อีกมุมนึงก็ operating leverage ก็คือ economy of scale นั่นแหละที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ก็คือไหลลง bottom line เลยอะง่ายๆอืม
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ไอ้ตัว intensity นะซึ่งมันอาจจะวัดยากนะมันไม่มีตัวเลขอะไรมาวัดได้ว่า intensity เท่าไหร่ยกเว้นว่าเขาบอกตัวเลขมานะคะซึ่งอันเนี้ยเรามองว่ามันมีทั้งของคนไทยและคนต่างประเทศเพราะอย่างที่บอกว่าไอ้ตึก
อือฮึ
A พอมันเสร็จเนี่ยมันคือเน้นโรคยากอะนะเพราะฉะนั้นทั้งคนไทยคนต่างประเทศเราก็เลยไปดูไอ้ portion ของ รายได้คนไข้ต่างประเทศนะคะซึ่งมันขึ้นมานะพอเลเวลมันขึ้นมาเนี่ยมันก็กำลังจะบอกว่าเลเวลของ intensity มันขึ้นแล้วนะมันไม่เหมือนเดิมเพราะจากเดิมเนี่ยสัดส่วนรายได้คนไข้ต่างชาติอยู่ประมาณสัก 15-16% quarter 3เนี่ยขึ้นมาเป็น 17 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการ imply อะไรบางอย่างว่าเฮ้ยถ้าเกิดรายได้มันขึ้นมาเป็น 1,200 กว่าเนี่ย margin มันต้องอีกเลเวลนึงนะอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม อืม
ซึ่งใน quarter 3เนี่ยเราเห็นภาพนี้แบบเรียงเลยก็คือรายได้ 1,200 กว่า นะ
Margin โต
เป็น new high นะคะ
อืม
gross margin 36.3 เป็น new high นะคะ
อืม
สัดส่วนรายได้ foreign ขึ้นมาอยู่ที่ 17.6 ก็เป็น new high มันเหมือนกับมันกำลัง
New High อืม
shift ไปจากอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะอาจจะต้องอีกหน่อยต้องมีอีกช่องนึงเพิ่มขึ้นมาประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกว่า
ไปอีก อา
อันนั้นน่ะเป็นภาพที่เรามองแต่ถามว่าโหเราจะ aggressive นี่ก็คือ aggressive ขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะเพราะมองว่าในปีหน้าเนี่ยรายได้มันน่าจะเหนือ
อืม
1,200 ยืนอยู่แถวๆ 1,200 นะคะก็คงใช่ก็คงต้องมา
ก็คือ Higher High
follow กันอีกทีนะตามกันเป็นรายไตรมาสแต่เราคิดว่าด้วยโมเมนตัมของ quarter 3ที่เราเห็นเนี่ยมันน่าจะเห็นโมเมนตัมที่ดีขึ้นในปีหน้าสำหรับตัวพระราม 9นะคะ
อืมชัดเจน
ก็ เราปรับประมาณการขึ้นเนี่ย 18-29% นะคะก็สะท้อนไอ้
อืม
quarter 3ที่ ออกมาดีกว่าคาดค่ะ
ครับนะครับซึ่งจริงๆนะเดี๋ยววันนี้ผมได้มีโอกาสไปเจอคณะผู้บริหารแล้วก็คุณหมอด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองไป survey แล้วผมถามให้นะครับเพราะว่าจริงๆก็ชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆใช้คำว่าอยากจะรู้ว่าแบบเคล็ดลับนะครับกลยุทธ์นะครับในการจับตลาดต่างประเทศนะครับซึ่ง margin ดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพี่มดยังไม่ได้แตะเรื่องปันผลเนาะมีปันผลพิเศษระหว่างกาลครั้งแรกด้วยนะครับ
ใช่ ใช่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 
เออ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมได้มีโอกาสไปเจอแล้วเดี๋ยวผมลองมากลับมาพรุ่งนี้ผมมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังอีกทีละกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณพี่มดมากครับ